สงสัยสิเป็นเห็ดอุ้ย อุ้ย มึงแน่ อุ้ยอันนี้ก็บ่ได้ซ้ำ มาเห็นเห็ดยูคา ลอยออกได้ยามใด กาสวัสดีตอนแลงๆเด้อพี่น้อง พ้อกันกับอีสานบ้านดุงกับยาย พามาหาเก็บเห็ดปวกกิกพี่น้องได้ยินข่าวว่า ข้างๆบ้านนะเพิ่นว่าเห็ดปวกกิกออกอีกรอบแล้วเด้อว่าซั่น ไปเบิ่งแนวซั่นน้ำพูนายายก็เลยสิพามาเลาะเบิ่งพี่น้อง อุ้ยหมานแล้วเด้อหมานแล้ว พี่น้อง เพิ่นก็สิบ่ขาบ่ค่อยยาวปานใด เห็ดปวกกิกดอกบ่ค่อยใหญ่เลาะทางนี้ ออกน้ำปลาอยู่ค่าเด้อ ดอกน้อยๆก็มีเด้อพี่น้อง สงสัยสิเพิ่งออกมื้อนี้ล่ะ อู้ขี้ดินก็จะแม่นหลาย ฝนตกเมื่อคืนนี่ อุ้ย มันตอนแลงๆเด้อคุณน่ะ ดอกบ่ค่อยใหญ่ ฟ้ากะฮ้องพี่น้อง ฝนก็ตก ตอนย้ายมานี่ฝนตก ก่อนหน้าสิมานี่ ฝนตกอยู่ในบ้าน โอ้ยถ้าบ่เห็นดอกบานซะก่อนนี่ ก็บ่เห็นเด้อดอกเห็ดนะ พอได้เก็บอยู่ ฝากเด้อจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยาย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้อง มาล้างออกง่ายๆ แช่น้ำไปสักก่อนจังล้างอู้ดีที่สองดอกโอ้ยกำลังเกิดพี่น้องพุ่นน่ะ นี่ เดี๋ยว ปาดคันบ่บานก็บ่เห็นเด้อ ขาบ่ได้สุดซ้ำ ว้าวพี่น้อง สวยอยู่สวยอยู่ โอ้ยจิมันบ่ มีเสียมเนาะ เสียมเสียกับท่านได้ไปซื้อใหม่ โอ้ยวันสิบ่ได้เห็ดพี่น้อง มาสอกอยู่ทางนั้นบ่มี ขี่รถมานี่เราเลี้ยวเห็นดอกหนึ่งบานๆได้ก็เลยมา โอ้ยพี่น้อง งามงามงามพอดีเลย นะ พอดีพอดี ปนละเด้อ บรรยากาศคู่หน้ามอง หาเห็ดปวกพี่น้อง ลมกำลังเย็นเย็น ยามแลงเย็นเย็น ทางนั้นก็เป็นหน้าปัง หมู่นี้ได้หลายเติบ พอปน โอ้ กลุ่มลงมาเนี่ยมาเห็นอีกพี่น้อง โอ้ เห็ดจนบาน เห็ดบานๆจังซี่นี่ ขาบ่ค่อยได้ เพราะว่าขาเพิ่นสิเปื่อยโลดดอกคันคันเพิ่นบาน นะ เห็ดปวกบางยายก็บ่ค่อยหลาย อุ้ย หลายดอกเติบแล้วนี่ อุ้ยถ้าบ่มายามมื้อแลงก็ ฮอดมื้ออื่นเช้านี่ก็เพิ่นก็สิเน่าเด้นี่ เพราะว่าฝนกำลังสิตก ถ้าฝนตกมาใส่ละเน่าโลด อืม โอ้ยเห็ดมีแต่ขาต่ำๆอุ้ย หม่องนี้เกิดเป็นจุ่มเลย ระวังขาต่ำพี่น้อง หาไปน้ำเลาะคู่หน้าเด้อจ้ะพี่น้อง ปกติซาสุปีเพิ่นก็ออกคือน้ำเลาะนี่ล่ะ หลายเติบอยู่เด้อแต่ละปี หลายกระตาอยู่ ปีนี้บ่ทันได้เห็นออกมันก็ได้เริ่มออกนี่ล่ะ เห็นได้หน่อยนึง ถ้าบ่บานก็บ่เห็นเด้อจ้ะ นี่แน่ มีสองสามดอก ฟาดเสียงลม มีสามดอกเท่านั้นพี่น้อง อู้นี่ได้ดอกสี่ เกิดใบไม้ออกก็ยังเห็น ได้เห็ดปนหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง เอาเจาะหน่อยๆเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่ง เห็ดยูคาเพิ่นเกิดไป กับ เห็ดผึ้งท่ามอยู่แก่นั่น เคยเกิดอยู่ ประจำค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าสิเกิดบ่ หาเบิ่งก่อน สิค่ำก่อนมันสิบ่เห็นเห็ดปวก โอ้ได้เห็ดเห็นเห็ดยูคาพี่น้อง นี่ เห็นเห็ดยูคาสี่ดอก อย่างงามเลยพุ่นน่ะ มาเก็บเห็ดปวกผัดมาเห็นเห็ดยูคา สี่ดอกพี่น้อง ลอยออกไปย่ามใด โอ้โอ้ โอ้ บริเวณเห็ดยูคาเกิดเด้อจ้ะพี่น้องหม่องเก่าหม่องเดิมละ แต่มาหากะ มื้อนี้บ่ได้ได้น้อย มาหาเห็ดปวกก็เลยลองมาเบิ่งเห็น ใส่หลายดอกปานใด ประมาณจักสิบดอกนี่แหละ หาเบิ่งก่อนว่าเพิ่นออกบ่ทางนี้ เริ่มมีน้ำแล้วเด้อฝนตกพุ่นน่ะ น้ำกักไว้เฮ็ดนาปังพี่น้องบ่ได้ใส่น้ำชลประทานสิได้ดอก นานาเจ้าของ น้ำนาเจ้าของเฮ็ดนาปัง อุ้ย ข้าหญ้าดึงออกหักซ้ำ สวยๆไปหาเบิ่งเห็ดยูคากะกำลังออกพี่น้องดอกน้อยๆอยู่ยายก็สิบ่ทันได้เก็บ อันนี้ก็ยังน้อยอยู่เด้อนี่ว่าสิมีแต่เท่านี้ยายก็เลยเก็บเอาซะก่อน ไปทางนั้นดอกน้อยหลายพี่น้องกำลังเกิดสิพาไปหาเห็ดปวกบาดนี่หาเห็ดปวกบ่ได้ก็สิได้แม่นเข้าบ้านเลยล่ะค่ำแล้วมาเบิ่งเห็ดค่ำๆว่ามันสิบ่ได้มื้ออื่นก็ท่าลุ้นนำกันเบิ่งอีกย่างมานี่มาพ้อเห็ดดอกหนึ่งสองดอกพี่น้องโอ้ยดึงได้เลยดินเพิ่นหลมสองดอกตึมกันโอ้ยทำมามื้ออื่นนี่เฒ่าแล้วนี่เห็นที่ละดอกพี่น้องนี่ก็ดอกหนึ่งลกบ่ได้เลยเพราะว่าเพิ่นบานหากเพิ่นสิบ่แน่นพ้อทีละดอกเป็นทางบ่มีหลายๆเด้เนาะมึงเนี่ยนี่ดอกเดียวดอกเดียวก็บ่ใหญ่ซ้ำดอกน้อยๆหามาจนค่ำพี่น้องหาเห็ดจนค่ำบ่ได้พบตาโอ้พ่อพ่อโอ้ยปาดมัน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 เห็ดอีหยังเนี่ยโอ้ยเห็ดปกตาบบ่เดี๋ยวเด้อเห็ดดอกแบบนี้พี่น้องสงสัยสิเป็นเห็ดโอ้ยโอ้ยมึงแน่โอ้ยอันนี้ก็บ่ได้ซ้ำได้ซ้ำนี้เอาซ้ำนี้ละโอ้ยงามงามงามเนี่ยขากหลุดซ้ำขากับโตไปคนละหมองแล้วบาดนี้ไปดอกนึงพี่น้องดอกบ่ใหญ่ดอกดอกมันแต่ดอกน้อยๆมันบาน สองดอกบานๆเด้อพี่น้องอยู่ในห่มพี่ เก็บที่ละดอก เห็ดบ่ออกเป็นหมู่ คู่นี่ มันคือสิเศร้าออกเลยที่ออกเป็นหมู่ ออกเป็นดอกๆอยู่ อันนี้คือต้นอันนั้นเด้อพี่น้อง ต้นกระบากนี่ ต้นกระบากยายปลูกไป ปลูกได้สี่ห้าปีแล้วเด้นี่พี่น้องบอกว่าบ่ทันได้ใหญ่ แต่เพิ่นก็สูงลิบหัวแล้วล่ะ มาลุ้นมาตามมันสิได้เห็ดบ่ คือในคลิปเพิ่นบ่ เห็ดปวกดอกนึงพี่ อือ แต่ดอกบานๆก็สิโรยล่าแล้วเด้อ เอาละเด้อพี่น้อง มันอีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ด เห็ดปวกกิ๊กพี่น้องเก็บก็เก็บตอนแลงๆเด้อจ้ะ ได้เห็ดจักปนหนึ่งอยู่ล่ะได้เห็ดปวกตาบมาเติมกันอยู่ สองสามดอกอันนี้เป็นเห็ดยูคาพี่น้อง เราไปเบิ่งเห็ดยูคาผัดเห็นเห็ดยูคาก็เก็บเอาพร้อม ว่าเพิ่นออกกำลังหน่อยๆอยู่ก็มี เห็ดยูคา นี่ยายก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อค่ำแล้วพี่น้องจะเข้าบ้านกันมานี่ เบิดบ่องหาแล้วเบิดหน้าเบิดทงหน้าก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ มาลุ้นมาตามมื้ออื่นเด้อพี่น้องดอกน้อยก็ยังมีอยู่เห็ดปวกกีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อจ้ะ พบกันใหม่มื้อใหม่คลิปใหม่เด้อ สวัสดีจ้า